สวัสดีครับท่านผู้ทูบทั้งหลายคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็มาพบกันกับรายการรีวิวผลิตภัณฑ์รถใหม่ของช่อง Perfectcar Channel ของเราเองครับพบกับปักผู้ดำเนินรายการครับ ไม่เสียเวลาไม่พูดเยอะแยะก็เข้าเรื่องกันเลยครับของเราอยู่ที่บางนาลาซาลแปดสิบเจ็ดครับผมแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพครับสิ่งที่ผมจะพาท่านมาชมสำหรับวันนี้ครับผมเป็นรถยนต์เข้าใหม่เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งสำหรับสายครอบครัวราคาประหยัดราคาอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทครับผมคันนี้เป็นแบรนด์เจ้าตลาด เรียกว่าอยู่กันในเมืองไทยมาอย่างช้านานนะครับผมสำหรับตัว Isuzu นะ Isuzu ตัวนี้เป็น Mu เซเว่น ครับผมเครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นตัว Navi ปี สองพันสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่า <coughs> เป็นรถ PPV ตัวแรกของ Isuzu เขาไม่ใช่ตัวแรกดิ เป็นตัวเป็นโฉมที่เรียกว่าได้รับความนิยมกระแสตอบรับอย่างถล่มทลายกันเลยครับผมก็ตัวนี้มีมานานแล้วนะราคาเหลือ สี่แสน กว่าบาทเองนะครับผมป้ายแดงขายกันเป็นล้านตอนช่วงออกใหม่บอกโอ้โห เรียกว่ากระแสดีถล่มทลายกันเลยครับ อยู่กับเลขทะเบียนหน้าสามตัวอีกแล้วสวยๆแปดศูนย์หนึ่งผลรวมได้เก้าหมวดเก่ายังไงก็ขายได้ราคากันแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัว Primo นะครับผม สีเป็นสีขาวมาให้จากโรงงานเลยนะครับจากที่ผมดูด้วยสายตาแล้วนะมองทะแยงสี่สิบห้าองศาแล้วสีเดิมๆโรงงานครับผมคือสีสีไม่ได้เพี้ยนนะก็ถ้าเกิดรถอ่ารถสีขาวมุกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีที่ปราบเซียนมาก ทำยังไงเนี่ยก็จะเห็นมีด่างเห็นมีเพี้ยนต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนนอกจากช่างจะเทพๆจริงๆเลยนะถึงจะแทบไม่เห็นอะไรเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวให้กล้องแพนดูด้านเรียกว่าด้านข้างให้หน่อย ยางใหม่ๆเลยนะพี่ดูยางนี่เนี่ยดอกใหม่ๆปีลึกๆเลยครับผมยางเป็นยางปีใหม่นะครับผมพี่ซื้อไปก็ใช้งานกันได้อีกนานๆกันเลยครับ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงขอบกระจกมองข้างมาให้ชายบันไดข้างมีให้ แผ่นเพจโลโก้ สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo ครับนั่นหมายความว่าคันนี้เป็นรถเทอร์โบแปรผันเรียบร้อยแล้วทำงานตั้งแต่ความเร็วต่ำโทษครับทำงานตั้งแต่รอบต่ำครับผมนั่นหมายความว่าแรงบิดแรงม้าของคนใช้เนี่ยจะมาตั้งแต่รอบต่ำเลยไม่ต้องรอรอบสูงจนเทอร์โบทำงานเหมือนเทอร์โบรุ่นก่อนๆครับ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมครับผม <coughs> เปิดมาผมก็จะเจอแผงประตูที่สะอาดสะอาดเลยนะครับผมเป็นภายในสีครีมมีตกแต่งด้วยลายไม้มาอย่างนี้ให้นะก็มันเรียกว่าเป็นอารมณ์ของของรถครับผมที่ให้ความหรูหราในสไตล์ลายไม้มาให้ <coughs> อ่ะเข้ามาดูตรงนี้กันได้เลยครับ จะเห็นเนี่ยว่าพวกหัวน็อตอะไรพวกนี้เห็นไหมมันไม่เคยโดนถอดมันไม่เคยโดนขันเนี่ยตัวกันเลยตัวน็อตน็อตเนี่ยตัวน็อตน็อตประตูตรงนี้ครับกล้องเหยียบเข้ามาหน่อยครับอ่านี่เลยครับผมไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขันก็แสดงว่ามันไม่เคยโดนชนถึงขั้นทำสีมานะครับผมแต่จากสายตาผมที่ดูตรงประตูอะไรพวกนี้ มันไม่โดนชนเลยแหละแล้วก็ถึงถ้าเกิดโดนชนนะ สมมุตินะไม่ได้บอกว่ารถคันนี้โดนชนถ้าสมมติมันโดนชนแบบ bad case จริงๆเลยครับผมอย่างดีเลยนะมีประกันภัยชั้นหนึ่งโรงงานเนี่ยเขาเปลี่ยนให้ที่ศูนย์ พอเปลี่ยนให้ที่ศูนย์เขาต้องถอดน็อตเลยพวกนี้อยู่ดีครับแต่หัวน็อตมันอยู่ครบก็แสดงว่ามันไม่ได้โดนชนมันไม่ได้ถอดมาเลยครับผม เนี่ยเห็นไหม <coughs> สีเดิมๆโรงงานอาร์คเดิมๆอะไรพวกนี้อยู่ครบๆสวยๆงามๆกันเลยครับ กันศาสตร์มีให้พร้อมโลโก้ Mu7 สติ๊กเกอร์ตกแต่งให้เรียบร้อยของตัว Primo ครับ อันนี้บั้นท้ายต้องเรียกว่าขาวอวบอิ่ม มีปัดหลังมาให้ไฟเบรกอยู่ตรงสปอยเลอร์ตรงนี้ดวงใหญ่ๆเลยครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าอันนี้เป็นด้านท้าย ด้านท้ายผมต้องบอกว่าเบาะเบาะแถวสามมันนั่งค่อนข้างสบายนะ กว้างกว้างกว้างเลยแหละ กว้างในรถเจ็ดที่นั่งสำหรับในความคิดของผมนะ <coughs> น็อตฝาท้ายไม่เคยโดนขยับไขครับเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้อยู่ครบเรียกว่าครบตามสูตรรถเดิมๆรถสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ปะเดี๋ยวไปดูทางด้านขวาตัวรถกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นด้านขวาของเจ้าตัว Mu-X สามจุดศูนย์ สองพันสิบสอง ตัว Primo ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Navigation มาให้ ก็มีสติกเกอร์ตกแต่งเพื่อความสวยงามมาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลยครับผม ภายนอกผมบอกเลยผมให้ เก้าสิบเก้า นะ ให้ เก้าสิบเก้า เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับผมภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง ป่ะ here we go โอเคครับ อันนี้ผมก็อยู่ภายในตัวรถ Mu-X คันนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าอารมณ์ที่นั่งปุ๊บก็ <coughs> สัมผัสถึงอารมณ์ที่ความเรียกว่าความเป็นรถครอบครัว ครอบครัวจริงๆครับผม คือ ข้างในนั่งแล้วให้เนื่องจากโทนสี เนื่องจากสีคอนโซล การตกแต่งลายไม้ทุกอย่าง <coughs> ให้อารมณ์ในส่วนของความความสบายตาค่อนข้างมากเลย ผมต้องบอกว่าสบายตาจริงๆนะ แล้วก็ที่ผมเห็นก็มีตัวหน้าจอหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen เป็นของ Kenwood นะครับ แบรนด์ Kenwood ไม่ใช่แบรนด์โหลๆนะจ๊ะพี่ เข้าโรงเข้าเป็น อ่า เรียกว่าเป็นซัพพลายเออร์ของงาน โอ อี เอ็ม ของ หลายๆแบรนด์นะครับ อย่างของนิสสันนี่ก็ Kenwood เหมือนกันนะครับพี่ ใช้ Kenwood เหมือนกัน อ่ะ ช่องเก็บของอะไรพวกนี้มีให้ค่อนข้างเยอะเลยครับผม กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ไฟตัดหมอกหน้ามีมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องอ่าตัวเปิดปิดลมลมเรียกว่าลมแอร์แถวหลังอะไรพวกนี้มีมาค่อนข้าง เรียกว่าออปชั่นความสะดวกสบายค่อนข้างเยอะครับ <coughs> เบาะไม่ย่น หนังไม่ปริ ตะเข็บไม่แตกเลยครับผม เรียกว่าร้อยเต็มร้อยเลยนะสำหรับคุณภาพของตัวเบาะครับ โอเคนะ รถสี่แสนกว่าบาท รถครอบครัว ผมมันน่าใช้นะ น่าใช้แล้วเป็นแบรนด์เจ้าตลาดด้วยครับผมอะไรก็ service ง่ายแสนง่าย maintenance ง่ายแสนง่าย โอ้โห เกียร์ไม่รู้จะให้มาเยอะไปไหนนะสำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับผม ก็บอกเลยมีตั้งแต่เกียร์ L เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์ D ขับเคลื่อนทั่วไป เกียร์ว่าง เกียร์ถอย แล้วก็ parking เกียร์จอดครับผม ก็เรียกว่าสามารถสั่งเกียร์ได้ตามใจตามมืออย่างนี้ได้เลยนะครับผม ใครสนใจอยากดูรถคันนี้มาดูได้ครับ ภายในต้องบอกว่าผมบอกเลยว่าสวย สวยจริง สวยมากๆเลยครับ ไปะเดี๋ยวจะหาว่าพามาดูแต่ภายในต้องพาไปดูข้างหน้ากันด้วยครับผม โอเคครับ ผมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องของเจ้าตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องบอกว่า สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับผม เพจอยู่ด้านหน้าครับผมไม่โดนขยับไม่โดนอะไรเลยครับ รถ Perfectcar ของเราทุกคันรับประกันครับ บริเวณโครงสร้างหลักของเราต้องไม่มีการชนมาเลยครับ วันรับรถผมมีสคบให้ ถ้าเกิดชนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำ จมน้ำ น้ำท่วม กอไม้พี่เอารถมาคืนผมนะ ผมซื้อรถคืนให้เต็มราคากันเลยครับ เครื่องไม่มีเยิ้ม <coughs> ไม่มีซึมสายพาน สายพานไม่เรียบไม่เรียบแป้นะครับผมสายพานใหม่ๆ สวยๆก็เลยนะครับพี่บอกเลยห้องเครื่องก็ให้ร้อยเต็มร้อยเลยครับสำหรับ Perfectcar ทุกคันนะ ห้องเครื่องต้องอยู่ในสมบูรณ์โครงสร้างต้องอยู่ในดีที่ดีๆ เลย เรียกว่าตำแหน่งดีๆ ไม่งั้นเราไม่สามารถรับประกันเครื่องเกียร์กล่องกันได้แน่นอน ทุกคันของเรารับประกันกันหมดนะครับผมอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ข้างบนครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับพี่ <coughs> ต้องบอกว่าอัตราการเร่งมาดีมันสะใจแน่นอนครับผมเรื่องกำลังไม่ต้องห่วง ล้นล้นเหลือเหลือกันแน่นอนครับผม บอกเลยนะ รถ สี่แสน ได้เครื่อง สามพัน ด้วยได้ Navigation ด้วย บอกเลยว่าดีมาก ๆ เลยครับ ป่ะเดี๋ยวผมไปสรุปราคากันหน่อยดีกว่า เอาละครับผมก็ขออนุญาตสรุปราคาเลยนะครับผม คันนี้นะ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับพี่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ยังไม่รวมโปรโมชั่น top up ของเรา โปรโมชั่น top up เนี่ยก็คือคนซื้อเนี่ย <coughs> วางเงินจองเท่าไหร่ ผมลดให้อีกเท่านั้นเลยครับ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผม ย้ำนะ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท ถ้ารวมโปร top up แล้วถ้ากับรถคันนี้จะขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท แค่นั้นเองครับผม rate ดอกเบี้ยพิเศษมีนะครับ มาดูกันได้ โปรโมชั่นของผมออกรถ หนึ่งร้อย บาทก็มีครับพี่ ผมไม่เก็บค่าใช้จ่ายแฝงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ ผมเคยเจอนะ บางที่มีนะพี่นะ เกือบประมาณหมื่นกว่าบาทเลยนะ เสียเปล่าเลยครับ อันนี้พี่ไม่ต้องเสีย ถ้าเกิดว่าพี่จะ เสียเงินดาวน์ อันนั้นพี่เอาไปลบยอดจัดของพี่เลยทำให้พี่ผ่อนเบาลงครับผม นอกจากนี้ของแถมผมมีให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นขัดเคลือบสี เปลี่ยนถ่ายไส้กรองน้ำมันเครื่องครับผม รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การ warranty ของเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลมาพร้อม book service ให้เลยครับผม มีลายเซ็นของ sales manager มีลายเซ็นของทางพนักงานขาย มีลายเซ็นของลูกค้า มีลายเซ็นหัวหน้าช่าง มีให้ครบเลยครับ ถ้าใครสนใจรถดีๆที่ Perfectcar ของเราอย่างนี้ ติดต่อเลยพี่ ถามว่าติดต่อยังไงหนึ่งคอมเมนต์ด้านล่างครับ สองเบอร์โทรด้านนี้ครับผม เมมรักขึ้นไลน์เหมือนกัน แต่แนะนำโทรดีกว่า ไวกว่ากันเยอะ เพราะรถพวกนี้ช้าหมดยังไงโดนแย่งขายกันแน่นอน แล้วก็ สาม ครับ คิว อาร์ code ที่ผมใส่ไว้ให้หน้าปกนะ ขึ้นไลน์สแกนได้เลยครับ ยังไงฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ และกด Subscribe กันไว้ด้วยครับ ยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะพามาชมกับรุ่นไหน แต่ใบ้ให้นิดนึง อยู่กับแบรนด์นี้แน่นอน สีขาวแน่นอน แต่เป็นรถปีใหม่ๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ